海狮家园神塔湾，我们的海狮朋友即将与您见面。และณบัดนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับสิงโตทะเลโชว์
สวัสดีค่ะ ชมหน้าซุปตาดาราน่ารักค่ะอุ้ยเปิดฉากก็หวานสวีทวิดวิวกันมาเลย พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วทักทายกันหน่อยทั้งหมดตรงหน้าวัทยาครับ สวัสดีสวยๆ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 大家好 แนะนำตัวครูฝึกพร้อมซุปเปอร์สตาร์นะว่าชื่ออะไรกันบ้างท่านแรกเลยเสียงปรบมือต้อนรับพี่จักรีค่ะ มาพร้อมกับน้องโปโป้ท่านถัดมาพี่ซันนี่พร้อมกับน้องโบวี่ท่านสุดท้ายพี่วิทูลมาพร้อมกับน้องจูเนียร์คู่หูคู่ใจนะ มาชมความฉลาดน่ารักแสนรู้ของสิงโตทะเลพร้อมๆกัน วันนี้มีให้ชมถึงสามสายพันธุ์เลยนะคะ ตัวแรกเลยฝั่งนี้โอ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นพี่ โอเคร้อนหนึ่งสองสามฮึบมาพวงที่สองพวงที่สามลีลาเขาเยอะลีลาเขาเยอะจะโชว์เท่ซะหน่อยต้องช่วยกันเลยทีเดียว ต้องออกแรงเอาปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ เริ่มขยับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปโยนตรงนู้น ไปค่ะ พี่จักรีกับโปโป้โชว์สเต็ปหน่อยแล้วโปโป้โชว์แบบขั้น advance เว้ยสเต็ปการรับห่วงแบบขอกลางอากาศหน่อยเร็วโอ้ยมาใหม่มาใหม่มาใหม่ แบบนี้พี่ยังไม่ปลื้ม จะให้ปลื้มกว่านี้เสียงปรบมือดังๆมา cheer up กันก่อนเลยค่ะ มาแล้วเสียงเชียร์ มาโชว์สเต็ปขั้น advance catching ring in mid air มากลางอากาศกลางอากาศห่วงที่สามห่วงที่สี่ห้าหมุนตามมาเลยว้าวว้าวสุดยอด ประจำที่ประจำที่ตีมือดังๆ ขอบคุณค่ะ ใครปรบมือดังก็ขอให้หัวดี ขอให้ได้เกรดสี่สี่วิชา นี่ก็ยังเรียนอยู่นะคะ ยังเรียนอยู่ ไปไปหาทางด้านหน้าบ้างค่ะ ไปหาผู้ร่วมสนุกดีกว่าทางด้านหน้า มาเลยปั๊บนี่มีผู้ปกครองมาด้วยค่ะ Enjoy with our show. Okay, thank you. Okay, come on. Enjoy please. One, two, three. Okay, enjoy. Thank you, thank you for you. ขอบคุณค่ะ กลับมาประจำที่ ประจำที่ทีนี้ขอเสียงปรบ มือดังๆให้ซุปตาค่ะ น้องโบ ต่อด้วย step นี้ค่ะ โชว์กันแบบ full team นี่ไปลีลาการ balance ball มา มาเลยมาเลย balancing beach ball มีลูกบอลเล็กๆ มี ใหญ่ๆ มีใช้มาตรฐานแบบแบบวอลเลย์ก็มีเอ้ยประจำที่เสียงปรบมือดังๆแล้ว สุดยอดค่ะ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ไกลๆ bravo มา แค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะ เดี๋ยวไปดูลีลาต่อไป อันนี้เอาแบบไหนแบบไหนขอร้อง ถามนิดนึง สบายสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อ backstroke โชว์นะ ไปค่ะลูกไปไปไป ตามให้ทันรุ่นพี่เลยไปทางโน้นฟ้าบไปเร็ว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  go ฟ้าบแม่ไปแบบเพนกวินเลยค่ะ เคยเห็นเพนกวินว่ายน้ำไหม น่ารักแบบนี้เลยเอ้ยเบรก <laughs> เบรกดีเบรกดีรุ่นพี่ ไปค่ะ step ของนักล่าผู้น่ารักว่ายน้ำเร็วมาก เบรกตรงนี้แล้วไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเลย ไปเลยให้ไวให้ว่องให้คล่องให้เร็วฟ้าทางนี้ทางนี้น้องบอกทางนี้ทางนี้ตกน้ำไปแล้ว เจ็บแล้วเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยช่วยหน่อยเขาบอกว่าเจ็บเจ็บทำไงอะทีเนี้ยอุ้มดิ อุ้มได้ไหมอุ้มไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวทำไงอะกดจุดคลายเส้น ไป step ต่อไปโอ้ยใช่มาซะอ่านวดแบบไทยๆใครชอบใครชอบปรบมือกับภาพน่ารักได้เลย ขอบคุณค่ะจิ๋วแจ๋วนะน่ารักดีทดสอบเรื่องของความเชื่อฟังครูฝึก ฝึกได้ทั้งหมด สั่งให้นอนนิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่ายับอ่าอยู่นิ่งๆอย่าขยับนะคะอย่ายับนะหยิบปลาเลยหยิบปลามา วางไว้เลยค่ะล่อตาล่อใจสุดฤทธิ์สุดเดชวางไว้ ไม่กินกำลังหันไม่เฝ้าสักสามวัน รับรองรับรองการันตีไม่เหลือกินแล้วเอ้ยยังยังยังอ่ะช่วยกันปรบมือดังๆให้สัญญากินปลาลูกกินปลากินเลยกินกินกินเอาเอาไรนี่เอาที่ให้กินไม่กิน นอนนิ่งเลยน่ารัก สอนดี เชื่อฟัง เชื่อฟังสั่ง ได้ชุดนี้ค่ะ สั่งตรงจาก เอ็น บี เอ Basketball ใครที่เป็นนักกีฬา ดูสเต็ป footwork หน่อยเร็ว footwork โชว์ footwork โชว์ โชว์เทคนิค and practice โชว์เทคนิค โชว์ practice ว้าว หมุนตัวหลบหลีกคู่ต่อสู้ อีกสักรอบ อีกสักรอบ สาม สอง หนึ่งฮึบฟับ spin โชว์แบบสบายๆ ไปค่ะ get ready ready come on come on slam dunk ว้าว get two point เก็บไปสองคะแนน สบายเลยแหมชอบจังเลยเก็บไปสองคะแนนแบบนี้ สวยๆ ต่อด้วยชุดนี้ค่ะ เตรียมกล้องถ่ายรูปให้พร้อม โทรศัพท์มือถือ stand by เลย Camera mode โอเค one two three posing pose up show ถ่ายรูปถ่ายรูปคุณครูคะตอนนี้สิงโตทะเลกำลังโพสท่าสวยๆ ไม่ถ่ายเหรอคะนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้เสียงปรบมือดังๆให้ซุปตาค่ะ ไปต่อเลยไหมคะ ชุดต่อไป สเต็ปนี้หลายๆคนชอบ ใครที่ชอบดนตรีแบบฮิปฮอป b-boy ใครชอบเล่นท่าท่าเต้น b-boy เสียงปรบมือเชียร์เลย ปั๊บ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 สวยๆ ชอบมากปรบมือมาก ชอบน้อยปรบมือน้อย ขอบคุณค่ะ ไปต่อ นักสืบ นึกถึงอะไรคะ นักสืบ อุ๊ยโคนัน ชินจัง ฮะ อ๋อ โอเค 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 หมอบได้คืบคลานได้ ซ้ายขวาซ้าย เออ นักสืบ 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 นี่สมมุติว่าเป็นซอกตึก โอ้โห ซอกตึกในชีวิตจริงมันแคบมาก โอ้ยแสดงความรักความผูกพัน รักกัน รักกัน ซึมได้เห็นไหมคะ สัตว์เขามี animal sense ค่ะ สัมผัสได้ใครรักใครชอบนะ มาชุดต่อไปเตรียมกองเชียร์มาก่อนเลย กองเชียร์พร้อมไหม พร้อมช่วยกันนับ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย เย้ ปรบมือดังๆให้นักกีฬาก่อนเลยค่ะ เริ่มเข้าในช่วงของสปอร์ตแมนกันแล้วนะคะ เริ่มจากกีฬาการกระโดดลอดห่วงก่อนเลย ต่อด้วยห่วงไฟ อ๋อ ไฟ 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 <laughs> ห่วงไฟนะ ห่วงไฟ พร้อมไหมพร้อมแล้วนับเหมือนเดิมนับ หนึ่ง ไปเลยค่ะ สุดยอดมาก เก่งมาก ปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ Alert เบิกบานเด็กๆ น่ารักตามวัย เชิญเลยค่ะ ชุดต่อไปสเต็ปนี้ไต่ถัง งานใหญ่งานยักษ์งานยากขนาดนี้ ใครเคยเห็นรถไต่ถังบ้าง ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ สิงโตทะเลไต่ถังค่ะ เสียงปรบมือดังๆ cheer up หน่อยเร็ว มาลูกมา สู้ๆ สู้ๆ ครีบหน้าดันถังครีบหลังทรงตัว มาได้กลับได้ มามาเองกลับเองก็ได้ หลบไปเลยพี่หลบไปกลับเองกลับเอง เสียงปรบมือเชียร์น้อยไปหน่อย น้อยไปนิดหนึ่งว้าขอบคุณค่ะ เสียงดีนี่แรงมาเยอะเลยนะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ประจำที่เลย ปรบมือดังๆ รัวๆ ให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องโปโป้ ขอบคุณค่ะ ช่วงต่อไปเตรียมกล้องถ่ายรูปให้พร้อม Hello. Stand by your camera for this action. Get ready. One, two, three, go. Come on, swap. ตีลังกากลับหลัง somersault ค่ะปรบมือดังๆให้กับ Sportman ไปต่อ ใครอยากดูลีลาแบบผาดโผนกระโดดสูงสูงกระโดดสูงสูงเหมือนกับแบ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 บบินเลย เออ คิดนานเลย ช่วยกันนับหนึ่งถึงสามหน่อยนะ นับหนึ่งไปค่ะ Come on, jumping and touching. Oh, good. สุดยอดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร bravo ลีลาน่ารัก ตัวสุดท้องน้องเป็น fur seal นะคะอ่าไปต่อค่ะ ได้ไหมได้ไหมโดดถึงไหมคะถึงไหมน้องนักเรียนว่าถึงหรือไม่ถึง ถึงเริ่มเลยสามสองหนึ่งไป ว้าว สุดยอด ขอบคุณทุกกำลังใจใครปรบมือขอให้หน้าตาดี ว้าว ไปชุดนี้ใครรักเสียงเพลง ชอบเสียงเพลงทั้งร้องทั้งเต้นร่วมสนุกกับเราได้เลย เสียงปรบมือมาดังๆตามจังหวะเสียงเพลง ใครชอบร้องร้องใครชอบเต้นเต้นเลย ใครไม่ร้องไม่เต้นขอให้ปรบมือตามจังหวะเสียงเพลง ยิ่งดังยิ่งดี ขอให้สมองปลอดโปร่งโปร่งใสอ่านอะไรก็จำได้
เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวจะไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงชอบอะไร
โอ้โห ใครเนี่ย จัมโบ้ Patagonian Sea Lion
ฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้หลง
น้องเป็นสิงโตทะเลพันธุ์ใหญ่นะคะ
หรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันมีแต่รักจริงจะไม่มีลมมาทอดมาทิ้ง
ใหญ่กว่านี้ใหญ่ได้อีก ช่วยกันร้องเพลงหน่อย
เสียใจ
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจน
ให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง เจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรักได้ไหมในวันที่ฉันไม่มี
จัมโบ้จัมโบ้
เธอคิดไม่ดี
แหมน่ารักเลย น่ารักไหมคะ น่ารัก ถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วขอมือขวาชูมาสูงสูง สูงแบบริบๆริบๆเปล่งเสียงมาดังๆพร้อมกันว่า bye bye เย้ จบแล้วดีใจจังเลย วู้ฮู้